เนี่ยฮะคนนี้ฮะเสียชีวิตไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเมื่อปี 1996 ประมาณ 25 ปีแล้ว แต่ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตเนี่ยเธอได้ทำนายเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นบนโลกของเราไว้เนี่ยล่วงหน้าไป 3,000 กว่าปีข้างหน้า แล้วก็ คำทำนายของเธอที่ผ่านมาในแต่ละปีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแม่นพอสมควรสำหรับปี 2565 บาบาวันก้านะฮะคุณผู้ชมได้ทำนายว่าโลกเราเนี่ยจะเกิดเรื่องใหญ่อยู่ทั้งหมด 6 เรื่องด้วยกัน เรื่องที่ 1 ที่บาบาวันก้าทำนายบอกว่าโลกจะประสบกับภัยพิบัติธรรมชาติรุนแรงเพิ่มขึ้นนะฮะทั้งสึนามิ แผ่นดินไหว พายุเฮอริเคน ไฟป่านะฮะและบอกว่าออสเตรเลียนะฮะแล้วก็ประเทศในเอเชียเนี่ยจะเกิด เผชิญอุทกภัยที่รุนแรงนะฮะข้อ 2 บาบาวันก้าได้ทำนายว่านักวิจัยจะค้นพบไวรัสที่เป็นไวรัสมรณะในไซบีเรียนะฮะอันเป็นผลมาจากภาวะโลกร้อนทำให้น้ำแข็งเนี่ยหลอมละลาย แล้วก็บอกว่าข้อที่ 3 หลายเมืองใหญ่ของโลกจะเผชิญกับวิกฤตน้ำดื่ม จากปัญหามลพิษนะฮะที่ประชากรเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ข้อ 4 บอกว่าอินเดียจะมีอากาศร้อนจัดสูงถึง 50 องศานะฮะจนนำไปสู่ที่ตั๊กแตนออกมาระบาดทำลายพืชผลการเกษตรนะฮะ ก่อภาวะอดอาหารให้กับประชาชน ข้อที่ 5 บอกว่าปี 65 จะมีโลกเสมือนจริงหรือว่า Virtual Reality นะฮะเข้ามาแทนที่ โลกจริง มนุษย์จะใช้เวลาอยู่กับหน้าจอมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ข้อที่ 6 เป็นคำทำนายที่ประหลาดสุดๆ ของบาบาวันก้าบอกว่าปี 65 ปีหน้านี้จะมีเหตุการณ์ที่ UFO หรือว่าเอเลี่ยนเนี่ยเข้ามาบุกโลก แล้วก็จะมีการเผชิญหน้ากันโจมตีกันเหมือนกับในหนังไซไฟ อันนี้เป็นคำทำนายของบาบาวันก้าหมอดูชื่อดังระดับโลกได้ทำนายเกี่ยวกับปี 65 ไว้ แต่ว่าวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมมาเช็คดวงของประเทศไทยของเรา แน่นอนกับหมอปลายพายกระซิบที่ตอนนี้